ชีวิตของคนเรามันมีมีเบื้องปลายเหมือนกันหมดเลยแหละตอนนี้ ไอ้เบื้องสุดท้ายจุดหมายปลายทางของแต่ละคน มันเป็นอันเดียวกันก็คือความตาย แต่มันจะตายแบบมีคุณค่าหรือตายแบบไม่มีคุณค่าล่ะ <coughs> ถ้าตาย <coughs> ถ้าตายแบบไม่มีคุณค่า ไอ้พอตายไปแล้วไอ้คนก็สาธุเลยรีบรีบรีบตายตายไปซะเห็นไหมล่ะ เออพออยู่ก็แล้วก็มีแต่ก่อกวนบ้านก่อกวนเมืองสร้างความเดือดร้อนให้แก่สังคม นับตั้งแต่ตัวตนของตนเองอ่ะแต่มันไม่มันไม่เคยย้อนเข้ามาดูตัวเอง มันก็เลยเดือดร้อนตัวเองมากน้อยขนาดไหนตัวเองก็ยังไม่รู้ เนี่ยคิดแต่ว่าตัวเองสามารถทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเท่านั้นเองแต่จริงๆแล้วผู้เดือดร้อนก่อนเริ่มต้นก็คือตัวของตัวเองนั่นแหละ แต่ด้วยความไม่เคยย้อนเข้ามา เอ่อมันมันเหมือนกับ หน้าตาตัวเองเลอะขนาดไหนตัวเองก็ไปเห็นไม่ไม่เอ่อไม่ไม่ดูไม่เห็นเนี่ยนะ ใช่ไหมแต่คนอื่นก็เห็นเนี่ยคนอื่นก็รู้ เนี่ยเนี่ยประเภทคนที่ไม่มีแก่นสารสาระไม่มีคุณค่า ตายเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่าสังคมเขาก็ ไม่มีเสียดมเสียดายหรอกเขามีแต่สาธุอยากจะให้ตายเร็วๆเท่านั้นแหละ แต่คนอีกประเภทหนึ่ง คือคนที่มีคุณค่า คนที่มีคุณค่าต่อตนเองและต่อสังคมเนี่ย แต่ล้มหายตายจากไปแต่ละแต่ละท่านแต่ละคนแต่ละองค์เนี่ยเราเห็นไหมล่ะโลกสะเทือนเนี่ย โลกสะเทือน พอพอ จากการล้มหายตายจากไปของท่าน <coughs> โลกก็จะขาดประโยชน์ขาด ขาดผลประโยชน์ที่จะได้รับจากท่านไป เหมือนเราเห็นครูบาอาจารย์ไหมล่ะครูบาอาจารย์แต่ละท่านแต่ละองค์ พอท่านสิ้นไปเท่านั้นแหละโอ้โหโลกนี้สะเทือน สังคมนี้สะเทือนมากมายไก่กอง เพราะในขณะที่ท่านอยู่ <coughs> ท่านล้วนแต่ให้ประโยชน์ต่อสังคม อย่างไม่ไม่มีประมาณเลย เราดูที่พิจารณาดูว่าองค์หลวงตาของพวกเราเนี่ย หลวงตาหลวงตาท่านสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมมากน้อยขนาดไหน ท่านสร้างชนิดไม่ไม่ได้คำนึงถึงความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือความชราภาพในองค์ท่านเลย มีกำลังวังชาเท่าไหร่มีความสามารถเท่าไหร่ ทุ่มให้ทุ่มเทให้แก่โลกต่อสังคม อย่างไม่ได้คำนึงถึงตัวตนของตนเองเลย แล้วเวลาเมื่อท่านละขันไปแล้วเราก็เห็นชัดเจนเลยว่า โลกสงสารอันนี้สังคมอันนี้มันสั่นสั่นสะเทือนขนาดไหน ต่างหลั่งไหลมาแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีแสดงออกถึงความเสียดายในองค์ท่าน มากมายไก่กองขนาดไหนเราอยากว่าเป็นอยากอยากจะพูดว่าเป็นที่สุด ของแผ่นดินนี้ก็ว่าได้แต่ไปเออมันจะไม่มีอีกแล้วมั้งที่จะมากมายไก่กองหนาแน่นขนาดนั้น เออเป็นที่สุดของแผ่นดินนี้เดี๋ยวไป นี่แหละแสดงถึงความความเป็นบุคคลที่มีคุณค่าอันสูงสุดนะ นะเพราะฉะนั้นบุคคลที่มีคุณค่าก็อยู่ที่การกระทำของแต่ละแต่ละท่านแต่ละคนเท่านั้นแหละ พวกเราก็เช่นกันนะพวกเราจะมีคุณค่าเป็นที่ปรารถนาที่ต้องการของสังคมทั่วไปก็เพราะการกระทำของพวกเราเนี่ยแหละ การกระทำให้เป็นประโยชน์แก่สรรสาระต่อตนเองและต่อสังคม อันนี้แหละจะเป็นตัวชี้บอกถึงความเป็นบุคคลที่มีคุณค่าได้อย่างแท้จริง แต่ด้วยความเป็นปุถุชนคนมีกิเลสของพวกเราเราท่านท่านทั้งหลายเนี่ยแหละไอ้ความมีกิเลสมันมันยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนก็จะมีความเห็นแก่ตัวมามาเป็นเจ้าเรือนใจนะพอไอ้ความเห็นแก่ตัวเกิดขึ้นแล้วมันก็มีแต่ความเอารัดเอาเปรียบมีแต่การเบียดเบียนสังคมทั่วไปเพื่อจะเข้ามาสู่เป็นประโยชน์สู่ตัวของตัวเอง แต่จริงๆแล้วเบียดเบียนสังคมก็เท่ากับเบียดเบียนตัวเองนั่นแหละ แต่ด้วยโมหะความลุ่มหลงก็เลยไม่เห็นไม่รู้เออก็เลย นับวันก็มีแต่การทำลายตัวของตัวเองให้ด้อยคุณค่าลงไปด้อยคุณค่าลงไป แต่ถ้า แต่ถ้าพวกเราตื่นเนื้อตื่นตัวรู้รู้รู้สภาพของตัวเองในสภาพความเป็นปุถุชนคนมีกิเลส เราก็อย่าปล่อยให้ไอ้กิเลสทั้งหลายเหล่านั้นน่ะ มีอำนาจวาสนาครอบงำเราอยู่ตลอดเวลา เราก็ต้องหาหนทาง หาหนทางที่จะชำระมันอย่างน้อยๆให้มันเบาบางลงไป เบาบางลงไปจากการครอบงำจิตใจหรือเบาบางลงไปจากความมีอำนาจเหนือจิตเหนือใจของเรา ตอนนี้ การที่มาชำระพระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกท่านก็บอกวิธีมาอย่างสมบูรณ์ ไม่ไม่มีวิธีใดที่จะมาชำระจิตชำระใจ ของเราได้ยิ่งยิ่งกว่าวิธีการของพระพุทธเจ้าอีกแล้ว วิธีการของพระพุทธเจ้านี่เป็นวิธีการที่สมบูรณ์ที่สุด นำไปประพฤติปฏิบัตินำไปชำระเมื่อไหร่เป็นเครื่องมือเมื่อไหร่ก็ล้วนแต่สามารถชำระได้ ท่านจึงบอกว่าอากาลิโกไม่ประกอบไปด้วยกาลด้วยสมัย กาลใดก็ตามสมัยใดก็ตามเนี่ยเครื่องมือของพระพุทธเจ้ายังทันสมัยอยู่ตลอดเวลาไม่มีคำว่าล้าสมัยเลย เรามาพิจารณาดูว่าสมัยพุทธกาลกับสมัยนี้ ศีลก็ตัวเดียวกันนะศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดมันไม่ได้แตกต่างกันเลยในสมัยพุทธกาล สองพัน กว่าปีก็ทันสมัยมาทุกวันนี้ก็ยังทันสมัย แล้วยังจะอีกยาวนานไปต่อต่อไปอีกข้างหน้าขนาดไหนมันก็ยังทันสมัยอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไม่ต้องมีการแก้ไขไม่ต้องมีการต่อเติมเลยทันสมัยอยู่ตลอดเวลาแต่ต่างจากกฎหมายบ้านเมืองกฎหมายบ้านเมืองจะมาแก้ไขมาปรับปรุงขนาดไหนขนาดไหนมันสักแป๊บแป๊บหนึ่งมันก็ล้าสมัยแล้วแป๊บหนึ่งมันก็ล้าสมัยแล้ว แต่ศีลของพระพุทธเจ้านี่ทันสมัยอยู่ตลอดเวลานี่แหละจึงสมว่าเกิดขึ้นมาจาก ผู้ที่เป็นสัพพัญญูรู้แจ้งโลกจริงๆใครจะเหนือพระพุทธเจ้าได้เพราะฉะนั้นเครื่องมือของพระพุทธเจ้าทันสมัยอยู่ตลอดเวลาศีลเห็นไหมสมาธิจากนั้นสมาธิสมาธิก็ล้วนแต่ทันสมัยตลอดเวลาเนี่ยแหละสมาธิมีอยู่คราวใดก็ตามสร้างขึ้นมาคราวใดก็ตามก็ล้วนแต่เป็นของโก้เป็นของทันสมัยเป็นของให้ประโยชน์แก่นสรรสาระต่อบุคคลนั้นอย่างแท้จริงเนี่ยไม่เลือกเพศชั้นวรรณะด้วย ไม่เลือกกาลเวลาด้วยการใดสมัยใดก็ตามแต่มีสมาธิขึ้นมาแล้วก็ล้วนแต่สร้างความสร้างความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงขึ้นมาภายในจิตในใจทุกดวงเท่านั้นแหละ เห็นไหมจากนั้นปัญญาปัญญาของพระพุทธเจ้าในการคลี่คลายพิจารณาแยกแยะแต่ตามสภาพความเป็นจริงความเป็นจริงนั้นมันก็จริงอยู่ตลอดเวลาของมันเนี่ยไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนเพราะฉะนั้น ปัญญาปัญญาของพระพุทธเจ้าก็ปัญญาอันเดิมนั่นแหละ กิเลสก็อันกิเลสเดิมเนี่ยนะมันจะปัญญาอันใหม่ที่ไหนล่ะ เพราะฉะนั้นมันจึงทันสมัยเท่าทันต่อกลปัญญาของกิเลสอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าพวกเราทุกท่านทุกคนในพากัน เห็นคุณค่าอย่างนี้แล้วสร้างคุณค่าขึ้นมาต่อตัวของตัวเองอย่าประมาทอย่านอนใจตื่นเนื้อตื่นตัวขึ้นมาในการนำเอาเครื่องมือของพระพุทธเจ้าเครื่องมืออันประเสริฐนี้ก็คือศีลสมาธิปัญญาเนี่ยแหละมาชำระจิตใจของตนเองนับจากแต่จากความเป็นปุถุชนคนมีกิเลสอย่างเราเราท่านท่านเนี่ยเลื่อนขั้นขึ้นมาให้เป็นกัลยาณปุถุชนปุถุชนคนดีขึ้นมาจากเป็นปุถุชนคนดีแล้วก็ให้เป็นอริยะบุคคลตั้งแต่อริยะบุคคล ระดับต้นก็คือโสดาบันจากนั้นก็สกิทาคาแล้วก็อนาคาจนกระทั่งถึงพระอรหันต์นั่นแหละ คือการสร้างคุณค่าขึ้นมาได้อย่างแท้จริงเพราะความเป็น ความเป็นกัลยาณปุถุชนขึ้นไปแล้ว จนกระทั่งถึงอริยบุคคลนั้นก็ล้วนแต่สร้างประโยชน์แก่สรรสาระให้แก่ตนเองและแก่สังคมอย่างไม่ท้อแท้อย่าง อย่างอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยอย่างแท้จริงเนี่ยนะเพราะเห็นคุณค่าแล้วว่าประโยชน์แก่นสรรสาระเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะจะเกิดขึ้นมาจากการกระทำไม่ได้เกิดขึ้นมาจากการอยู่เฉยๆมันเป็นจากการเสกเป่าให้หรือโดนบันดาลให้ขึ้นมาก็ล้วนแต่เกิดขึ้นมาจาก การกระทำ ทั้งนั้นแหละตามหลักของอัตตาหิอัตโต โนนาโถตนแหละเป็นที่พึ่งของตนก่อนที่จะคืนร่างกายนี้สู่สภาพธรรมชาติเพราะท่านเห็นชัดเจนเลยว่าร่างกายอันนี้ซึ่งเป็นเครื่องมืออันประเสริฐนั้นจะอยู่กับท่านก็อยู่ชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นเองไม่ได้ยาวนานเลยแต่ละแต่ละกายแต่ละกายอย่างเก่งก็ไม่เกินร้อยปีเท่านั้นแหละแต่ก่อนที่เจ้าของเดิมเขาคือธรรมชาติดินน้ำลมไฟเขาจะเอาคืนกลับคืนไปสู่สภาพเดิมของเขาก็เป็นโอกาสนั่นแหละแต่ถ้า ถ้า ผู้ที่มีความฉลาดแล้วก็คือตั้งแต่ ตั้งแต่กัลยาณปุถุชนขึ้นไปนั่นแหละท่านก็จะรีบเร่งเอาเรือนกายอันนี้แหละมาสร้างประโยชน์แก่นสรรสาระต่อตนเองและต่อสังคมขึ้นมา เมื่อท่านสร้างขึ้นมาแล้วแม้เรือนกายนี้ยังอยู่ก็อยู่อย่างทรงคุณค่า แม้จะดับไป ดับไปก็ดับไปอย่างอย่างบุคคลผู้มีคุณค่า ท่านจึงบอกว่าเกิดขึ้นมาทั้งทีแล้วเอาดีให้ได้ จะตายทั้งทีแล้วก็ฝากดีไว้ให้ได้ นั่นแหละสมกับที่เราได้เกิดขึ้นมาในตระกูลของชาวพุทธเกิดขึ้นมาในในสภาพความเป็นชาวพุทธที่ ศาสนธรรมของพระพุทธเจ้ามีความสมบูรณ์มีผู้ประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่างให้แก่พวกเราอย่างสมบูรณ์เพราะฉะนั้นคุณค่าของเราก็เกิดขึ้นมาจากการสร้างนี่แหละหรือว่าเกิดมาแล้วเราเอาดีสร้างดีไว้ให้ได้แม้เราจะตายเราก็ฝากดีไว้บนผืนโลกนี้ให้ได้ อันนี้แหละจึงขึ้นชื่อว่าเป็นบุคคลผู้มีคุณค่าได้อย่างแท้จริงเมื่อเป็นบุคคลที่มีคุณค่าแล้วจะดาไปจะจากโลกนี้ไปยาวนานขนาดไหนก็ตามเนี่ยโลกเขาก็ยังรำลึกถึงเราอยู่ตลอดเวลา ยังกราบไหว้ ยกมือท่วมหัวสาธุอยู่ทุกทุกเวลาพอน้อมระลึกถึงคราวใดเขาก็มีแต่ยกมือท่วมหัวมีแต่สาธุนะด้วย แต่ถ้าหากหาคุณค่าไม่ได้แล้วกลับกลายเป็นฝั่งตรงข้ามแล้วระลึกถึงคราวใดเขาก็มีแต่ด่าว่าสาปแช่งเอามันไม่ได้เป็นมงคลต่อบุคคลผู้นั้นเลยเพราะฉะนั้นการเกิดขึ้นมาบนโลกนี้เรามีโอกาสเกิดขึ้นมาแล้วก็ควรที่จะสร้างความดีไว้กับโลกนี้แล้วก็ฝากความดีไว้กับโลกนี้ให้ได้ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปด้วยกันทุกท่านทุกคนก็ขอให้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความเป็นบุคคลผู้มีคุณค่าด้วยกันทุกท่านทุกคนเนอะ อ่ารับพรนะรับพรจะอนุโมทนาให้พรพากันตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ เอเชตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา เตโย วิวัจจันตุสัมภโร วินัสตุบันเตมภวัตวันตรายโย สุขี ขายโยโก ภาวะอภิวันทนาเส เรสเนจัง ทา ปัจจายโน จายตาร ธรรมา ทันติอายุวานโน สุขัง ภาลัง รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยสา ดวงคารโรขพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวาน อาเนกาอันตรายาปิ วินาสันตุอาเสสโต ชายาเสติทนังราพังโสติภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวานโนจาโพคังวุติจยสวาน สัตวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเดวตา ทานุภาเวตายสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเดวตา สัมบะธัมมานุภาเวตายสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเดวตา สัมบะสังฆานุภาเวนะ สทาโสติภวันตุเต จัดอาหารทานกันจัดอาหารทานกันเด้อดูแลแบ่งปันกันไปเด้อ ทานอาหารซะก่อน